ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
นี่แอดผ้าคุณผู้ชมมาที่บ้าน คุณตาทองสุกเนาะค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปโดนพี่น้องงวดที่แล้วว่าสั้นได้ยินข่าวว่าตัวเลข คุณพ่อแตกตรงๆเลยเนาะค่ะเจ็ดห้า
ครับ
บาทนี้อดบ่ได้อยู่บ่ได้ล่ะพี่น้องที่ต้องมาตามแนวทางตัวเลขงวดวันที่หนึ่งตุลาคม
ข้าวคุณเหรอคุณพ่อ เป็นปีเป็นปีแล้วพ่อก็ได้มาหา
สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาฝากพี่น้องเอฟ
อ้าตัวปิด
ซี เนาะจ้า
สิร่วมเรียน
ไปพี่น้องมาไปฟังกันคักๆโดนแล้ว
ว่า ป้าจังว่าแล้วคุณพ่อตั้งแต่คุณมา
ได้ได้ยิ้ม
อยู่ตลอด
คืออลิซ่าดิสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะลูก
หวัดดีค่ะ คุณพ่อหวัดดีค่
อยู่
เพื่อน
ะ
ตลอดจะมีการโม่
เพื่อนเพื่อนวัดดีวับรถ
ว้าว
ครับ
เต็มหมด
อื
ตัวเก้าอี้
ม
โง่ มาอยู่
ไหน
คนมานั่ง
คนมาหา
เตี้ยโอ้
ปูสาดเต็มหมดว่ามันเล่นนิดหน่อย
เรา คนมาหาเราอยู่ตลอดเพราะว่าเฮาบ่ได้มาเพราะมันเป็นปีเนาะ
บ่พอ พาด บ่ได้เห็นโดนพ่อสบายดีจ้า
หรือว่าขันตรงไม่พบปะนี่
ครับ
ปาดโทษ คนดังเนาะอีพ่อเนาะปาด
เจ้าดังว่าดังดังฮอดประเทศเดนมาร์กกับเยอรมันเสมอน่ะ
โอ
พูน้
ย
ดังฮอดนอก
ดังฮอดสวนทุเรียน สวนทุเรียนผู้ใดก็ไม่รู้เออไฟไฟสายไฟลูก
บอกพ่อ ปาด
สวนทุเรียน
อีพ่อ ได้ยินว่าแตกเจ็ดหาตรงๆแม่นบ่พ่อ
อืมเจ็บว่า
ปาดโทพี่น้อง
บ่ได้มาหาพ่อโดน
บ่ได้มาหาโดน คึดฮอด
อัน รัตมณี แม่นบ่
แม่นจ้า
แม่นครับ
เออ รัตมณี
รัดมณีแห่ห้ามนทการจิต
ไปยี่เคยก็เรียนตน
ก็มันบ่ค่อยได้แวะเวียนมาแล้วคุณพ่อ
บ่จัง
ค่ะบ่เป็นหยังดอกพ่อ
มันจะจึงหาเจ้าพ่อว่าดอก
ครับ
คนมาหาอะไรก็จนเมีย
อืม
อืม
ที่ดีเด้
บ่ได้พักผ่อน
ไปนอนนึกเสียก็มาปลุกอีกหรอกมาปลุกอีกหรอกห่วย เฮ็ดบ่เปลี่ยนบ่เรียกเลยวางเสีย
<laughs>
สิไปเอาพักก็
บ่ว่าดอกมาโลด
อุ้ยตาย
ครับ
ดีกัน มาดูแลแสบตอกดากเลยมันสนอก
นี่ฝากฝากฝาก
คือเก่าน่ะมาผู้เก่าคนผู้เก่าน่ะ
เอากับมืออีกมือหนึ่งตัว
อ่ะฝากฝาก
กดสต่อไปก่อน
แพ้ผายเดี๋ยวก็แล้วโอ้ยก็เป็นแสนแล้วคนเงินเรา
ครับ
ผู้ค้าก็ได้กินน้ำเหล้าอยู่นั่นล่ะเล็กน้อย
ครับ
คนอุดร ค่างวดเรา ภาษารถหมื่นสองหมื่นใส่รถอีหลานมันก็ใส่มันห่อย แต่น้องก็บอกว่าห่วงไม่ได้ใส่เขารถจ้ะ
ครับ
ก็สิมวยว่าแล้วมัน
ครับ
เสียงไปเรื่อยๆเห็นไหม แรกหน่อยเงินให้ดี เพราะว่าเราไปบอกแล้วก็ปั่นเงินเขา แล้วที่จะปั่นแล้วที่เรียนให้ไปไงเด้อ ปั่นกันหาปั่นกันเนาะ
ครับ
แล้วไปหา คนก็โอนเงินให้เราก็มีโอนเงินเราเอาไม่เราก็มีโอนเงินเขาก็มี เลี้ยงเงินเนี่ย เมื่อวันแม่พ่อก็ไปแจกเงินโรงเรียนตัวว่าได้ยินข่าวบ่
โอ้วันแม่
เออไปแจกเงินโรงเรียนซื้อขนมนี่ครับผิดบ้านนี้
ครับ
เอาเงินไปแจกที่นี่แหละ
อืม
ไปแจกเด็กน้อยบ่พ่อ
แจกเงินโรงเรียนแม่เอาเด็กหมดทุกคนเลย
โอ้
ซื้อขนมไปสามสี่แกงก็เอาไปจนไม่ไหว เล็กหน่อยบ้านนี้แหละ
ครับ
เมื่อมันแม่พ่อไปแจกเงินเมื่อหลายหมื่นหลายพันอยู่ แจกคนที่ซื้อนี่แหละ
ทำบุญ
คือมันก็ดีเนาะ มันถือเรื่องอะไรมันเลยไปแจกที่นี่
ครับ
กินผู้เดียวอะไรมันที่ท้องมากเลยบางทีหรอ
อืม
ปั่น ว่าเมื่อเสียทางวันนี้เด้อเขาไปแจกเงินวันแม่ คนเงินคนบาท ใจมันสาเงินใช้สิบบาทเก้าบาท ผู้ใดร่วมสามารถมาลองเพลง จะมาลองยังมัดมือคน ผู้ใดมาร่วมสามารถอนุบาลก็ให้มัดให้มัดเจ็ดหน่อยพอว่าจะลองเพลงให้มัดทุกคน ขนมเที่ยวมาเอานี่ห่อไม่กินบ้าน สองสองพันเอาอ่าก็เปียงตัว แสดงว่าโชคดีตัวมากแบบนี้
โชคดีแล้วพ่อ โชคดีที่เนาะเห็นนี่พ่อ
อืม
พ่อแล้ว
ว่าจะขึ้นมานอนนะเมื่อกี้นี่
กำลังสิขึ้นไปนอนที่
คนมัน ก็เลยจะไปพักผ่อน มากเลยคุยต่ออีก
จ้ะ
เมื่อเรื่องอาจจะมีอยู่
ครับ
ไม่ได้
แล้วเช้ามานี่จักชุดแล้วล่ะพ่อ
จำไม่ได้
จำบ่ได้เลย
จำหนาผมไม่ได้ เขาเจ้าเคยมาเจ้าจำผมว่าจำไม่ได้แล้วคนผู้เดียวจำคนเดียวเพื่อนจะบอกว่าสิว่าเคยมาบ่เท่านั้น จังสิเขาก็จำไม่ได้
ครับ
มาแสดงว่าแล้วว่าบักศูนย์กับโมยังหนาโมที่นั่นบ่แม่นบ่ที่คือ มันสิหลายมาเนี่ยเนี่ยงวดวันเนาะคือไปก็ไม่มันหลายคน
หลายแต่ว่าผมบ่ได้มาบ่แมันเป็นปีแล้วบ่พ่อ
ไม่
นี่ละมื้อนี้คือมื้อแรกที่มาหาพ่อ
พอเกษม อยู่หนองหานแล้วเป็นโคโศกไงแล้วมาเอาไป แพ้ไผ่อำเภอหนองหานถือปัดบูบุญลงไฟ
อืม ครับ
พูดถึงสลักหัว บ้านไฟฟ้าก็มาเอาตอนนั้นไม่เคยซื้อเลย ยามตอนนี้ก็ยามมันก็ถอยซื้อกันเอาไปแจกเขา แจกเลย
หึ
นี่รถหัว
ยี่สิบเก้าเหรอ อ๋อ อืม
อ๋อ
เอามาเมื่อนี้
มาเล่นมายาม
มาถามข่าว พ่อ
เดี๋ยวจะให้ไปด้วยไม่เกี่ยว
แต่ว่าตัวเลขได้แล้วยังบ่ทันได้ปล่อยแม่นบ่พ่อ
จะปาก
<laughs>
อย่าปากแห้งเด้อพี่น้องเด้อ
แต่มันมีไผ่
อย่าบอกแห้งว่าสั่นตาแล้วว่า
อย่าบอกแห้ง
มันแพง
อย่าเว้าแห้งลูกไผเราสิได้ยิน เราว่า อืม
เดี๋ยวไปดู
แต่ว่าได้แน่นอนพี่น้องได้แน่นอน
จะไป
ได้แน่นอนนั่นนั่น
อืม
อืมจักหน้อยแล้วก็ป้อน
จ้า
อืม
จ้า
จ้ะ
เรียนบ่
เออแบบแบบแล้วบัดนี้เบิ่งท่านกับท่านว่าสั่นแล้วว่า
แวบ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 ซื่อๆดอกค่ะ
แวบแวบซื่อ
บ่หลายตัวบ่หลายตัว หกเจ็ดคู่เนี่ย
ๆอืม
บนล่างบนล่าง
ครับ
เน้นในที่บ่ต้องกลับ
จ้า จ้าแม่ เอาถ้าเอาพร้อมกันว่าท่าน
วันที่ยี่สิบเก้าอ่ะ
วันที่ไหนพ่อ
แล้วจะเขาจะว่าให้
อ๋อเอาวันที่ยี่สิบเก้าพี่น้องเที่ยเดียวพร้อมกัน ม้วนเดียวจบเลย
ขณะไปมันผิดกัน ประเทศไทยเนี่ย แล้วคนจะไปแกกกันจะพูดจะพูด
บอกเพราะ
ถือกันเป็นแถบหลวงปู่หลวงตาไปแกกกันพูดบ่ว่าดอกว่ามันเป็นธรรมทาน
ครับ
มันเป็นธรรมทานผู้การนี่ การเพิ่นถือเขาก็ดีใจ การบ่ถือหน้าวัวหลาบเลยโอ้ไม่สหามกูจะน้อยคือว่าบ่ได้ตัวดอก
บ่ได้ได้ซัวจากเทียบ่พอ
บ่บ่ได้ช่วยจักเที่ย
ป้าโถูก
เอามา ผู้ข้าไว้กองนอกบ้านไปมาไปบ่เห็นฮอดไม่เอามาดอกเขาเอา
ไม่เอามาไว้ถ้าซัวกองจุ่มกุ้มอยู่ข้างเฮียน
เฮ้ย เนี่ยเขาซื้อไว้ที่
ไปดังไฟจอนจ้อย
เฮ้ยเขาซื้อที่ไว้เห็นบ่ซื้อเหรียญที่ซื้อนี่
อืม
ไปเบิ่งแฟนเกิด มันต้องปลูกของซื้อไว้ที่ซื้อนี่
เลขถือดีเขาดีเลยเนาะพอเนาะเลขเลขสื่อที่เล่น
คนมา กันบอกว่าถือในจ้างก็บ่หาดอก
ตามีอันมีตัวเลขอันงวดก่อนบ่จ้าได้เขียนไว้บ่มีบ่
สถิติเก่าแม่พอ
อันงวดก่อน
มันเป็นคนละงวดจำบ่ได้ ผ่านคือผ่าน
บ่ได้เก็บไว้
ผ่านถึงไปแล้วบ่มันงวดนี่งวดนี้วันที่หนึ่งตุลา กันยา
อันนั้นอันงวดที่ผ่านมาแม่จ้าตาอยู่ทางใต้มีบ่อันงวดก่อน
อันเก่าสถิติเก่าแม่พอ
มีบ่
งวด งวดที่แล้วจ้ะ
โอ้ยมันไปใจใส่หมดเนาะ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่
กันเก่าคือเก่าเนาะ
ค่ะ
หมดก้อนหมด
แต่ว่าอยากให้อยากให้
เก้างวด
เอฟ ซี เพิ่นเห็นอันอัน
งวดวันที่สิบหกกันยายนนะพ่อ
โอ้มีอยู่มีอยู่
นี่หลาย นี่ดิ
ไหน
อ๋อนั่นเด้
ใส่เหรอพ่อ
มันออกจากอะไรบ้างจำบ่ได้
เจ็ดห้าค่ะเจ็ดห้ากับศูนย์สาม
เจ็ดห้าล่างเจ็ดห้าล่างกับศูนย์สาม
มีบ่แม่นบ่ใบใต้ใบใต้พ่อ
โอ้ยมันบ่มี
บ่แม่นติ
มันกลายไปแล้วมันจำบ่ได้ดอก
อ๋อ
คือว่ากันไปบอกไปแล้วคือคือผ่าน
อืม
นะจำบ่ได้เลยที่บอกไปแล้วมันไม่เป็นไม่เด้บ่ได้เด้
เอาไหม บ่บ่ต้องเดาความเก่า
เอาคนก็บ่ได้ดอก คนมันคนละอันนะ
มันไม่ว่าแม่นสิบหกกันยาอยู่บ่นั่นตา
ดอกมันหลายบ่แม่น
เดี๋ยว นั่นแม่น่ะสิบหกเอียงหั่น
นี่ล่ะพ่อสิบหกกันยาน่ะ นี่เด้เลข
อันนั้นไม่มาด้วยกัน
เลขมาน้ำกันเลขเจ็ดมาแห้งสามจุดถึงตัวน่ะ
อืม เจ็ดห้า
แม่นจ้ะเจ็ดห้า นี่เด้บ่แม่นหยังบ่บ่แม่น
วิ่งห้าได้
อ่า
ไม่ไร
โอ้ยเสียวซ้ำใดวะเนี่ย คันนี้พอเราจุดให้เฮาจับคู่เอาง่ายๆนึง
จุดบางหนึ่งเจ็ดสามจุดเนาะ
แม่นเจ็ดสามจุด เอางวดนี้พอแล้ว
คันคันผ่านไปแล้วเพราะยังจำไม่ได้ดิ
แม่นจ้ะ
ได้
แต่วันนี้งวดนี้ ผ่านไปแล้วหมายก็ว่าบอกถือไปแล้วไปบ่เคยคนขึ้นมา เลยมาพูดละงวดมาทีนะมันหลายตัวหลาย
มีแต่สิปล่อยงวดใหม่ไปเลยเนาะตา
ปล่อยงวดปล่อยไปไม่ได้
แต่ว่าคุณตาให้ปล่อยนี่วันที่ยี่สิบเก้ามายี่สิบเก้า เมื่อนี่มา ผ่านบ้านคุณตาพอดีก็เลยแวะมาเล่นน้ำคุณตาได้ยินตะข่าวว่าถือก เจ็ดห้า ได้หลายถือกหลายเนาะ
แต่ถือติดกันมาหางวดแล้ว
ห้างวดติด
หางวดติดกันมา
จ้า
ไม่มีบางหนึ่งมันโควิด อันนี้มันโสเลกัน มันมันติดงวดจังว่าแต่ว่ามันก็ออกถือกัน ก็ไม่ซื้อก็ถือแต่ปานนั้นเขายังโอนมันหลายหมื่นอยู่ นะ
ถือเป็นแถบที่พ่อ
ฮะ
ถือเป็นแถบที่
มานี่หางวดแล้วหกงวดนี่มาเนี่ยถือมันมาตลอดตลอดตลอด
ค่ะ
ไปยื้อใส่ก็มันหมอนขอเงินเขาเอาครึ่งหนึ่ง
โอ้เนาะ
นี่ลางวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี่ละตาสิมาเอา
เสียดายเด้
จะดีที่ที่หนึ่งตัวล่าคงบ่แม่นบ่ ไม่เห็นบ่เนี่ยเพื่อเวอร์เนี่ย
แวบแวบแล้วพี่น้องแวบแวบแล้ว
วันที่ยี่สิบเก้าว่าซั่น
เตรียมตัวนะคะเตรียมตัว
เอาพ่อมูบนละพ่อ
พวกเอพวกเอพี่เนี่ยสุดท้ายหมู
จ้า
คันพวกนี้เขาไล่เขาไปสิเอาไปแจกมาแล้วล่ะ
<laughs>
พ่อ บัดนี้ถ้าวันที่ยี่สิบเก้าลูกบ่ได้มาหาโทรมาเอาได้บ่
ได้ ได้คือกัน
ได้เนาะเดี๋ยวสิขอเบอร์โทรพ่อ
นะ
จ้า
ขอไล่ ก็ยากแค่นั่นนี่
อ่าเสียวไล่
ค่ะเพื่อมีธุระจังซี่กันคันบ่มีธุระก็สิได้มาหาพ่อมัน
มันไก่ก็บ่ต้องมาเสียค่าน้ำมันรถอยู่บ้านก็ได้ดอกนะถือเลขซื้อน่ะไปนั่งกินเหล้าถามเอา
ครับ
นี่
ให้เงินเจ้ามือดูก่อนนั่งกินเหล้าได้ ให้มันบ่ายเพราะมันแห้งในเจ้ามือ
นั่งกินรอรับเลยเนาะจ้ะ
บ่ คือได้ให้มันบ่ายเนี่ย จะได้กินเราแล้ว เอาขึ้นมาคือเก่า ให้มันบ่ายนี่ก็เนาะ เขียนไม่เรียกว่าหรอกนะ
นอนเท้าเงินรถเนาะพ่อเนาะ
บัดนี้ห้องเด็กในซุ้มยาวกินโอ้สบาย กินยังเฉาเนี่ยว่า ไปเจ้าเข้าตลาด สนุกกิน
รถขอเบอร์ไล่เนี่ยถ้ารถ
ว่าก็ไป กินน้ำหงหมดพันกว่าเลย